ถ้าพูดถึงสตรีทฟู้ดไทย หลายคนอาจจะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะพูดถึงหัวใจจริง ๆ ของสตรีทฟู้ดบ้านเราเนี่ย ต้องยกให้ข้าวแกงเลยครับ คือมันเป็นระบบอาหารที่ดูเผินๆเหมือนจะง่ายที่สุดนะ แต่พอเจาะลึกลงไปแล้ว โอ้โห ซับซ้อนที่สุดเหมือนกัน ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อร้านข้าวแกงธรรมดาธรรมดากันไปเลย เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่อาหารจานด่วน แต่มันคือบุฟเฟ่จานเดียว ที่เรานี่แหละครับ เป็นคนออกแบบรสชาติได้ด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ภายใต้การชี้นิ้วสั่งกับข้าวแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ย เบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่ มันมีศาสตร์และศิลป์อะไร ที่ทำให้ระบบข้าวแกงอยู่คู่กับสังคมไทยมาได้นานขนาดนี้ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ความอัจฉริยะด่านแรกกันเลยดีกว่า มันก็คือระบบการสั่งที่มันโคตรจะมีประสิทธิภาพของข้าวแกงเนี่ยแหละครับ สังเกตไหมครับว่าร้านข้าวแกงส่วนใหญ่เขาไม่มีเมนูกระดาษกันหรอก แต่เขาใช้สิ่งที่ทรงพลังกว่านั้นเยอะ นั่นก็คือ Visual Menu หรือก็คือเมนูที่เห็นกันจะๆตรงหน้านี่แหละครับ โห ลองนึกภาพตามนะครับ กับข้าว ยี่สิบถึงสามสิบ อย่างวางเรียงรายกันเป็นตับ สีสันของแกงเขียวหวาน ผัดเผ็ด ไข่พะโล้แค่เห็นก็หิวแล้วใช่ไหมครับ มันกระตุ้นความอยากอาหารได้ดีกว่าการมานั่งเพ่งตัวหนังสือเยอะเลย แล้วพลังของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ หนึ่ง เลยคือกระตุ้นความอยากอาหารโดยตรง สอง. มันเป็นเมนูสากลครับ ไม่ต้องแปล คนไทยหรือนักท่องเที่ยวชาติไหนมาก็ชี้ได้เลย สาม. คือมันเร่งการตัดสินใจ เพราะสมองคนเราประมวลผลภาพได้เร็วกว่าตัวอักษรอยู่แล้ว และสุดท้ายทั้งหมดนี้แหละครับเลยช่วยลดคิวทำให้ร้านค้าบริการลูกค้าได้เร็วขึ้นและมากขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับคือกระบวนการบริการที่เร็วแบบไม่น่าเชื่อ แค่ชี้ ตัก ราด แล้วก็เสิร์ฟ ทุกอย่างจบในไม่กี่วินาทีจริง ๆ ครับ นี่คือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อวิถีชีวิตคนเมืองที่เร่งรีบของประเทศไทยโดยเฉพาะเลยครับ เอาละครับ พอพูดถึงความเร็วของระบบไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องของศิลปะกันบ้าง ศิลปะของการเลือกครับ เพราะจุดนี้แหละที่เราไม่ได้เป็นแค่คนกินแล้ว แต่เรากลายเป็นศิลปินในการสร้างสรรค์รสชาติของตัวเอง โดยสัญชาตญาณแล้ว คนส่วนใหญ่จะใช้ สอง สูตรหลักๆ ในการเลือกกับข้าวครับ แบบแรกคือสูตรคลาสสิก หรือการตัดรสชาติ คือเอารสตรงข้ามมาเจอกัน อย่างเช่น สั่งแกงเผ็ดๆอย่างพะแนง ก็จะเลือกของหวานๆหรือมันๆอย่างหมูหวาน หรือไข่ดาวมาตัดรส ส่วนอีกแบบคือสูตรนัว อันนี้จะเป็นการเสริมรสชาติให้ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่น เลือกคั่วกลิ้งที่เผ็ดร้อนแห้งๆ มาเจอกับไข่พะโล้ที่ชุ่มฉ่ำและกลมกล่อม เพื่อสร้างมิติของรสอูมามิขึ้นมาครับ และไอ้สิ่งที่เราทำกันมานานโดยสัญชาตญาณเนี่ยนะ เชื่อไหมครับว่ามันสอดคล้องกับหลักการวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Flavor Pairing เป๊ะๆเลย คือหลักการนี้บอกว่าอาหารที่มีโมเลกุลรสชาติคล้ายๆกัน มักจะเข้ากันได้ดี นี่เป็นการเชื่อมโยงภูมิปัญญาเก่าแก่เข้ากับเคมีสมัยใหม่ได้แบบน่าทึ่งมากๆเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาปอกเปลือกกันอีกชั้นหนึ่งที่ลึกลงไป นั่นก็คือคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ฝังอยู่ในประสบการณ์ร้านข้าวแกงครับ มีนักกิจกรรมด้านอาหารท่านหนึ่งคือคุณอนุสรณ์ติปยานนท์เคยพูดไว้ได้น่าสนใจมากครับว่า น้ำพริกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องจิ้มนะ แต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็น softpower ที่ทรงพลังของไทยเลยทีเดียว แล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่สะท้อนค่านิยมเรื่องน้ำใจของคนไทยได้ชัดเจนที่สุดเลย ร้านข้าวแกงส่วนใหญ่มักจะมีน้ำพริกพร้อมผักสดเป็นตะกร้าให้เราตักได้ฟรีไม่อั้น หรือบางทีก็มีหม้อน้ำซุปใสร้อนๆตั้งไว้ให้ลูกค้าบริการตัวเอง นี่คือความเอื้อเฟื้อที่หาได้ยากในวัฒนธรรมอาหารจานด่วนอื่นๆนะครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือน้ำซุปฟรีเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ให้ซดคล่องคออย่างเดียวนะครับ แต่มันยังทำหน้าที่เป็นตัวล้างปากหรือ palate cleanser ที่สมบูรณ์แบบมากๆ ช่วยให้เราสามารถรับรสชาติของกับข้าวแต่ละอย่างในจานได้ชัดเจนขึ้น นี่คือภูมิปัญญาด้านอาหารที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความมีน้ำใจจริง ๆ ครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าโมเดลข้าวแกงนั้นมันปรับตัวได้เก่งแค่ไหน ผ่านเรื่องราวของร้านระดับตำนาน สาม แห่ง ที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ ชัดเลยข้าวแกงเจ๊กปุ้ย คือตัวแทน streetfood แบบดิบๆเลยที่มีฉายาว่าข้าวแกงเก้าอี้ดนตรี เพราะว่าไม่มีโต๊ะครับ ในขณะที่ข้าวแกงรัตนา นี่คือมาแนวตรงข้ามเลย เป็นความประณีตระดับที่เรียกกันว่าข้าวแกงชาววัง และสุดท้ายคือข้าวแกงปักษ์ใต้ ซึ่งเป็นหมวดหมู่ใหญ่เลยนะ ที่เน้นความเผ็ดร้อน และมีวัฒนธรรมการกินคู่กับผักหน่อหรือผักสดตะกร้าโตๆไว้กินแกล้มแก้เผ็ดครับ แล้วพอเรามองในภาพที่กว้างขึ้นนะจะเห็นเลยว่าโมเดลข้าวราดกลับไม่ได้มีแค่ในไทยนะครับ อย่างที่เวียดนามก็มีเกิมตั้มหรือข้าวหัก ส่วนในอินโดนีเซียกับมาเลเซียก็มีนาซีจัมปูหรือข้าวผสม ทั้งหมดนี้คือการตอบสนองต่อวิถีชีวิตคนเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันเลยครับ แค่ใช้รสชาติกับวัตถุดิบท้องถิ่นที่ต่างกันไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่สุดก็คือข้าวแกงไม่ใช่แค่อาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ แต่มันคือมรดกทางอาหารที่มีชีวิต เป็นระบบที่แก้ปัญหาความต้องการความเร็วของโลกสมัยใหม่ ด้วยภูมิปัญญาด้านอาหารที่สั่งสมมานับร้อยปีได้อย่างลงตัวที่สุดเลยครับ และนี่คือคำถามทิ้งท้ายครับ ครั้งต่อไปที่ได้ไปยืนอยู่หน้าร้านข้าวแกง การชี้นิ้วของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่การสั่งอาหารอีกต่อไป แต่จะเป็นการสร้างสรรค์เรื่องราวรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา แล้วจานข้าวแกงจานนั้นจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรครับ